สวัสดีค่ะ มาพบมาเจอกับสาวเลยพาเลาะอีกแล้ว ช่วงนี้ประเทศนิวซีแลนด์ก็เริ่มจะอุ่นแล้วค่ะ พอแดดออกสาวเลยก็คันไม้คันมือ อยากจะทำสวนค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็มาตักดินค่ะนะคะ เอารถพ่วงน้อยๆ ของเรามาขนดินขนปุ๋ยลงสวนค่ะ ปีนี้สาวเลยเริ่มจัดการถอนหญ้าสวนผักเร็วนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอยากจะเตรียมดินไว้ปลูกตอนช่วงหน้าร้อนค่ะพี่น้อง พอดีพ่อบ้านสาวเลยหยุดงานค่ะ เลยได้โอกาสใช้นางเลยค่ะวันนี้ ให้นางเป็นคนขับรถลากรถพ่วงขนดินให้ค่ะ เพราะว่าหนูยังไม่กล้าทำเองค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> กลัวว่าจะผิดพลาดไปค่ะนะคะ เขาก็ช่วยขนใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่เราซื้อดินมาใส่สวนผักค่ะนะคะ เพราะว่าบ้านสาวเลยอยู่ข้างทะเลค่ะพี่น้องค่ะ ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ มีแต่ดินทรายค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่งามจ้า สาวเลยพาเลาะขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านเลยค่ะนะคะ ที่รับชมคลิปให้สาวเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ จ้า แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันใหม่ค่ะ